สรุปสำนักให้ถูก 3 ตัวและ 2 ตัว งวดนี้ให้มาแล้วนะคะ ในส่วนนี้แอดมินก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่ช่องตะวันพารวยในวันอาทิตย์ที่ 5 ธันวาคม 2564 นี้นะคะคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด การลงทุนมีความเสี่ยงสูงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลค่ะ ค่ะวันนี้แอดมินก็ได้นำหลายสำนักมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังเหมือนเช่นเคยนะคะ ก็จะมีในส่วนของสรุปผลงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2564 และมีบางสำนักที่ให้มาแล้วแอดมินก็มีเวลามาเล่าให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะค่ะไปดูท่านแรกเลยนะคะ นั่นก็คือของแอดสวนแตงนั่นเองนะคะ ซึ่งงวดที่แล้วก็ให้เข้าที่ 85 นะคะ แต่ฉลากออกสลับกันเนาะในส่วนนี้แอดสวนแตงก็ให้ถูกติดต่อกันมาถึง 4 งวดติดนะคะ ก็จะมีหลุดบ้างแต่นานๆจะหลุดครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้มาในส่วนนี้ก็เป็นเลขที่น้อยหางนะคะ ก็ถือว่าเข้าแล้วก็เดินดีนะคะ ในส่วนของแอดฟินิกเนาะต่อไปกันเลยนะคะ ไปดูในส่วนของแอดฟ้าใหม่หรือแอดกุยสกาวนั่นเองนะคะ งวดที่แล้วก็ให้ชุด 3 ตัวมาก็ถือว่าใกล้เคียงนะคะ ให้มาที่ 658 เนาะก็พลาดไปแค่ 1 ตัว แล้วก็ให้ 2 ตัวมาที่ 58 นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าให้เข้านะคะ แล้วก็ให้ถูกติดต่อกันถึง 3 งวดติดเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของแอดฟ้าใหม่หรือแอดกุยซอกกาวนะคะ ก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะ ไปดูในส่วนของแอดฟ้าใหม่นะคะ ซึ่งให้งวดนี้ก็ให้มาแล้วเนาะ 66 ธันวาคม 64 นะคะ ก็ให้มาชุด 3 ตัว ให้มาที่ 596 986 562 263 832 932 และ 760 นะคะ ในส่วนนี้ก็ให้เด่นเด่นเน้นๆมาที่เลข 596 986 และ 760 นะคะ ในส่วนของชุด 3 ตัวบนนะคะ และในส่วนของชุด 2 ตัวบนล่างนะคะ ก็ให้มาที่ 96 86 62 63 32 และ 31 นั่นเองนะคะ ของแอดฟ้าใหม่เนาะแอดมินก็นำมาให้ทุกท่านได้เป็นแนวทางนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะ ต่อไปกันเลยนะคะ ไปดูในส่วนของคู่โต๊ดบนนะคะ ซึ่งให้มาเพียงแค่ 2 ชุดเท่านั้นนะคะ งวดที่แล้วนะคะก็ให้มา 85 แต่ฉลากเอาที่ 58 นะคะแอดมินก็ถือว่าให้ผ่านอยู่เนาะและไปดูสถิติที่ผ่านมานะคะ เขาก็ให้ถูกมาถึง 3 งวดติดเลยทีเดียวนะคะ งวดที่แล้วก็ให้มาที่ 75 57 เนาะก็ถือว่าเป็นสำนักที่ให้มาแค่ 2 ชุดเท่านั้นนะคะ ก็เดินดีติดต่อกันมา 3 งวดนะคะ ไปดูในส่วนของงวดนี้นะคะ 16 ธันวาก็ให้มาแล้ว 2 ตัวเหมือนเช่นเคยนะคะ คู่โต๊ดบนให้มาที่ 80 และ 83 นั่นเอง 2 ตัวเน้นๆ 80 83 เท่านั้นนะคะ ของคู่โต๊ดบนนะคะ ไปดูในส่วนของพี่ควายนำโชคนะคะ งวดที่แล้วก็ให้เข้ามาที่ 85 นะคะ แต่ฉลากที่ 58 ก็ถือว่าแอดมินก็ให้ถูกอยู่เนาะ ในส่วนของพี่ควายนำโชคก็ให้มาบนล่างนะคะ ให้มาทั้งหมด 4 ชุดด้วยกันนะคะ ก็ถือว่าสถิติเดินดีให้ถูกติดต่อกันมาถึง 3 งวดติดนะคะ บางงวดก็จะให้ถูกทั้งบนและล่างเลยทีเดียวนะคะ ไปดูในงวดนี้นะคะ พี่ควายนำโชคก็ให้มาบนล่างนะคะ ให้มาที่ 19 13 14 และ 16 นะคะ 4 ชุดเหมือนเดิมนะคะ ก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยเนาะ ต่อไปกันเลยนะคะ ไปดูในส่วนของยาโมออกศึกนะคะ ซึ่งงวดที่แล้วก็ให้มาที่เลข 1 เลข 7 เลข 5 และเลข 8 นะคะ ก็เข้าทั้งเลข 5 และเลข 8 เลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของยาโมออกศึกเนาะ ไปดูในส่วนของงวดนี้นะคะ ก็ให้มาร่างนะคะ ให้มาที่เลขล่าง ให้มาที่เลข 2 เลข 3 เลข 8 และเลข 9 นะคะ ในส่วนของยาโมออกศึกนะคะ ก็ให้เพื่อนๆไปจับเอาเนาะว่าจะชอบตัวไหนชุดไหนนะคะ ก็ถือว่ายาโมออกศึกก็ให้ผ่านมาถึง 20-30 งวดเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปกันเลยนะคะ ไปดูในส่วนของซื้อหวยยังโยมนะคะ ของสามเณรน้อยเนาะ ในส่วนนี้ก็ให้เข้าติดต่อกันมาถึง 3 งวดติดนะคะ และก็ที่สำคัญงวดนี้ก็ให้เข้าตรงๆมาที่ชุด 3 ตัว ให้เข้าที่ 258 และ 58 นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเฮงติดต่อกันมาถึง 3 งวดติดเลยทีเดียวนะคะ และไปดูในส่วนของงวดนี้นะคะ ก็ให้มาแล้วเนาะ ให้มาที่ 568 และ 689 ในส่วนของชุด 3 ตัวนะคะ และชุด 2 ตัวให้มาที่ 68 89 และ 94 นั่นเองนะคะ ในส่วนของซื้อหวยยังโยมแอดมินก็นำมาให้ทุกท่านได้เป็นแนวทางกันนะคะ ค่ะต่อไปกันเลยนะคะ ไปดูในส่วนของยออินเตอร์นะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าบนทั้งเลขวิ่งเลยทีเดียวให้มาเข้าที่ 2 และเลข 8 ให้เข้า 3 ตัวบนมาที่ 528 นะคะ ก็คือให้เข้าคู่โต๊ดนะคะ แล้วก็ให้เข้าเลขล่างมาที่ 2882 นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเดินดี ไปดูสถิติที่ผ่านมานะคะ ก็ให้ถูก 3 งวดติดต่อกันเลยนะคะ ในส่วนของงวด 16 พฤศจิกายนก็ให้เข้า 3 ตัวบนมานะคะ ทั้ง 3 ตัวบนแล้วก็ 2 ตัวบนนะคะ ในส่วนของยออินเตอร์นะคะ ก็ถือว่า ให้เข้าชุด 3 ตัวมา 2 งวดติด แล้วก็ชุด 2 ตัวมาทั้งหมด 3 ชุดด้วยกันนะคะ 3 งวดด้วยกันนะคะ ในส่วนของยออินเตอร์เนาะ ต่อไปกันเลยนะคะ ไปดูในส่วนของเงินเทวดาใครๆก็อยากได้ปีที่ 7 นะคะ งวดที่ผ่านมาก็ให้วิ่งบนเข้าที่เลข 8 ให้มาที่ 58 เนาะ ก็ถือว่าเดินดีนะคะ ในส่วนของเงินเทวดานะคะ งวดก็ถือว่าสถิติที่ผ่านมานะคะ ก็ให้เข้าถึง 3 งวดติดเลยทีเดียวนะคะ เงินเทวดาใครๆก็อยากได้เนาะ แล้วก็ไปดูในส่วนของเลขลับเฉพาะวงในนะคะ ก็ให้เข้าติดต่อกันมาถึง 3 งวดติดเลยทีเดียวนะคะ งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าที่ 82 บนล่างนะคะ ก็ถือว่าเดินดีนะคะ ไปดูในส่วนของแอดคมนะคะ ซึ่งงวดที่แล้วก็ให้เข้าที่ 85 นั่นเองนะคะสถิติที่ผ่านมาก็ให้เข้าถึง 3 งวดติดเนาะ ไปดูในส่วนของแอดปัญญานะคะ หรืออาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์นะคะ งวดที่แล้วก็ให้เข้าที่ 85 นะคะแอดมินก็ถือว่าให้ถูกอยู่เนาะ ไปดูในส่วนของงวดนี้นะคะ ก็ให้มาแล้วนะคะ ให้มาที่78 57 81 59 85 และ 47 นั่นเองนะคะ ผมว่าเลขซิมีแบบนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะจ้ะในส่วนของงวด 16 ธันวาคมนี้นะคะ ต่อไปกันเลยนะคะ ไปดูในส่วนของแอดดุยพรันนะคะ ซึ่งงวดที่แล้วก็ให้เข้าที่ 82 นะคะ ในส่วนของเลขล่างเนาะ ไปดูในส่วนนี้นะคะ ก็ให้เด่นมาที่เลข 8 เลข 4 และเลข 1 นะคะ ถ้าเข้าเลข 8 นะคะ ก็ให้มาที่ 89 80 และ 81 นั่นเองนะคะ ถ้าเข้าเลข 4 ก็ให้มาที่ 42 และ 49 นะคะ ถ้าเข้าเลข 1 ก็ให้มาที่ 19 นั่นเอง ให้เน้นๆกันเลยนะคะที่ 81 49 และ 19 นะคะ ในส่วนของแอดดุยพรันนะคะ งวด 16 ธันวาคม 64 นี้นะคะ แอดมินก็นำมาให้ทุกท่านได้เป็นแนวทางกันนะคะ ต่อไปกันเลยนะคะ ไปดูในส่วนของหมาน้อยคอยรักนะคะ ซึ่งงวดที่แล้วนะคะ ก็ให้เข้าชุดบนมาที่ 58 ตรงๆนะคะ ในส่วนของแอดหมาน้อยคอยรักเนาะก็ให้ถูกให้เข้าติดต่อกันมาถึง 2 งวดติดนะคะ ไปดูในส่วนของเลขเด็ดเด็ดนะคะ ก็ให้มาที่ 2 ตัวบนนะคะ ให้มาที่ 58 นะคะ ในงวด 1 ธันวานะคะ ก็ถือว่าเดินดีนะคะ แล้วก็เข้าให้ถูกให้เข้าถึง 2 งวดติดเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของเลขเด็ดเนาะไปดูในส่วนของลุงนินนะคะ ซึ่งงวดที่แล้วก็ให้บนมาที่เลข 8 นะคะ ก็ให้เข้าที่เลข 8 เลข 8558 นั่นเองนะคะสถิติที่ผ่านมาให้เข้าถึง 2 งวดติดนะคะของแอดลุงนินนะคะ ไปดูในส่วนของแอดไก่นะคะ ซึ่งงวดที่แล้วก็ให้เข้าที่ 82 นะคะ และก็งวดถัดไปก็ให้เข้าที่ 1661 นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเดินดีติดต่อกันมาถึง 2 งวดนะคะ ไปดูในส่วนของบ้านไผ่เมืองพลนะคะ งวดที่แล้วก็ให้เข้าที่ 8558 นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของโค้งสุดท้ายแจ็คพอตแตกนะคะ งวดที่แล้วก็ให้เลขล่างแต่ก็ไปออกบนนะคะ ในส่วนของ 58 เนาะ ต่อไปกันเลยนะคะ ไปดูในส่วนของฝันเป็นจริงนะคะ งวด 1 ธันวาก็ให้เข้าที่ 58 นะคะ เกือบถูกคู่โต๊ดนะคะ เกือบถูกโต๊ดบนนั่นเองนะคะ ในส่วนของ ฝันเป็นจริงนะคะ แล้วก็ของพ่อน้ำสองพาเฮงนะคะ งวดที่แล้วก็ให้เข้าที่เลข 58 นั่นเองนะคะ ในส่วนของ 2 ชุดบนล่างนะคะ ค่ะต่อไปกันเลยนะคะ ไปดูในส่วนของผีเสื้อเทวดาให้โชคทานบารมีงวดที่ผ่านมานะคะ ก็ให้เข้าที่ 8558 นั่นเองนะคะ งวดถัดไปนะคะ ก็ให้เข้าที่ 7557 นะคะ ก็ถือว่าให้ถูกมา 2 งวดติดนะคะ ในส่วนของผีเสื้อเทวดาให้โชคนะคะ แล้วก็ไปดูในส่วนของเลขปลดหนี้นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ก็ให้เลขล่างมาที่ 85 นะคะ ก็ถือว่าให้ถูกบนที่ 58 นั่นเองนะคะ แล้วก็ให้ถูกติดต่อกันมาถึง 3 งวดติดนะคะ ในส่วนของเลขปลดหนี้นะคะ ค่ะวันนี้แอดมินก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามและก็กดแชร์กดไลค์ให้แอดมินด้วยดีเสมอมานะคะ วันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเนาะ ก่อนจากกันแอดมินก็ขอขอบคุณทุกแนวทางที่ให้เรามาเป็นแนวทางให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆ ปังๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ